ต้นกำเนิดแห่งน้ำเกิดจากป่าดงนา ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ทำลงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนไพ่สนสืบพันธุ์ต่อ โลกสิสุขอยู่หล่นสังโฆเจ้าเป็นผู้คล้องพี่น้องเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอสวัสดี คณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชมผู้ฟังและแขกผู้มีเกียรติเนาะค่ะเนาะ จะมาขับร้องสรภัญญะในก่อน บุญกฐิน แล้วก็ครูลู่นั่งอัว ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ถึงวันกำหนดมาโอ พรรษาหาลือกัน ประชุมงานสำคัญเพื่อสร้างสรรค์อันพึงมี วันเดือนเลื่อนผ่านมาออกพรรษา ทำทุกปี กฐินสามัคคีประเพณีแต่ดังเดิม พวกเราจึงรวมกันด้วยยึดมั่นและส่งเสริม ของดีมีแต่เดิมเพิ่มพลังสามัคคี มีทรงจำพรรษาใน วัดวานายินดี สมควรจะต้องมีกฐินนี้ในบ้านเรา อย่ามัวรอเวลาให้ ชาราจนแก่เฒ่า เวลาไม่ค่อยเราเมื่อแก่เฒ่าไม่มีแรง ว่าการเข้าวัดวาภาวนา ให้เข้มแข็ง ดังคำท่านแสดงเพื่อพ้นแรงอาเวจี ชาวลาวลาวน้องพี่เน้น ทำดีกันทั่วหน้า ขอเชิญพวกเรามา รวมทำบุญศูนย์ทานเทิน